สวัสดีครับมาแล้วครับผม โหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ ตั้งแต่ 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับ และอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์นะครับนะ ครับวันนี้พอเราจะพยากรณ์เหตุการณ์เดือนกรกฎาคมนะครับ แต่นี้มันก็ต้องมองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจากเหตุการณ์ที่มันอยู่ในวันนี้นะ ปัจจุบันเนี่ย ถ้าจะรู้อนาคตก็ต้องดูดาวใช่ไหม ปัจจุบันมีตอนนี้ผมเห็นอยู่นะเรื่องหนึ่งที่น่าห่วงนะครับ มันต้องระวังนะ มันจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวนะครับแล้วมันจะบาน คือหนึ่ง เรื่องที่ ความอยุติธรรมอ่ะ มันครองเมืองอยู่อ่ะนะ ก็เหมือนยุคหนึ่งแล้วครับ เหลืองแดงนะฮะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ย้อนไปอดีตนะครับ ยุค 14 ตุลานะครับนะฮะ อาชีวะกระทิงแดงนะครับ ชนกับพวก นักศึกษา นะครับเนี่ย แล้วตอนนี้กระทิงแดงมันกำลังโอ้โหกำลังฟื้นตัวใหญ่แล้วครับนะกระทิงแดง คำว่ากระทิงแดงนี่มาจากพลตรีสุดสายนะ อยุธยา เป็นหัวหน้ากระทิงแดงเลยครับนะ ตรงนั้นแหละครับสร้างพวกช่างกลขึ้นมา สู้กับพวก นิสิตนักศึกษา จนได้เกิดเหตุการณ์ 19อ่ะ แค่คงจะจำได้นะ 19 ตุลาใช่ไหม ปี 2519 ใช่ไหมที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย ตอนนี้มาดูอย่างนี้เนี่ย รัฐบาลก็บอกว่าชักกลัวมันก็นะเบรกแล้ว เบรกกลุ่มอาชีวะนะฮะ ที่จะออกมาชนกับม็อบมุงมิง <laughs> ม็อบมุงมิง นะครับ ตรงนี้แหละครับมันจะกลายเป็นสงครามกลางเมืองขึ้นมานะครับนะ โอกาสมีไหมมีครับมีครับนะ ถ้าดาวอย่างนี้นะครับในเดือน กรกฎาคมนะครับนะฮะ เอากันว่าดาวก่อนนะฮะแล้วค่อยพยากรณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันที่1 มีนาคมไม่ใช่ครับขออภัยแม่อ่านผิดนะครับ วันที่1 สิงหานะครับ พฤหัสเสาร์พัก <coughs> พักในราศีธนูนะฮะ <coughs> ตั้งแต่วันที่1ถึง31เลยครับ ดาวพฤหัสกับเสาร์พักนะครับ ตามคัมภีร์นะครับพฤหัสพักนี่นะครับ ต้องระวังจะสูญสิ้นผู้ใหญ่นะฮะระดับเสนาบดีนะฮะ หรือว่าระดับใหญ่นะ หรือว่าสมณะชีพราหมณ์นะครับนะ แล้วก็ ผู้มียศตำแหน่งสูงนะ จะถึงแก่มรณะนะครับนะเนี่ยตรงนี้นะ แล้วก็ เศรษฐกิจจะฝืดเคือง เงินจะฝืดนะครับเงินฝืดคือไม่มีเงินใช้ เงินจะเฟ้อ <coughs> ก็คือของแพงนะครับ <coughs> ประเทศจะแร่นแค้นนี่ดาวพฤหัสนะในเดือนสิงหานี้นะครับ เสร็จแล้วเสาพักล่ะ เสาพักเนี่ยมันจะมีอะไรครับมันจะมีโรคเก่าระบาดโอ้แต่แรกโควิดเอาแน่ โควิดนะ19เนี่ยมันจะระบาดทั่วโลกนะครับ จะทำให้คนตายทั่วโลกเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ จำนวนเยอะนะจำนวนเยอะด้วย ที่ผมคาดการไว้นะ20 ล้านขึ้นอ่ะมันชัวร์แล้วนะ แล้วก็ยังมีครับอยู่ในซีกยุโรปจะเป็นเยอะครับเพราะว่าดาวเสาร์กับดาวพฤหัสโคจรอยู่ในราศีธนูมีพลูโตร่วมด้วยนะฮะ ซีกนั้นเป็นซีกยุโรปครับประเทศอังกฤษนะ พวกอิตาลีอะไรต่างๆนะเอายุโรปแล้วกันนะครับ อเมริกาเนี่ยแหละนะ เสร็จแล้วเสาพักนี่มันก็ให้โทษนะให้โทษนะ <coughs> จะมีแผ่นดินไหว <coughs> มารตามผจญ <laughs> เสลด จะมีแผ่นดินไหวนะครับ ประเทศที่ติดมหาสมุทรต่างๆนะฮะ และ พวกเขื่อนตามภูเขานะฮะจะแตกแยกออกอันนี้ต้องระวังเลยครับนะ <coughs> คอแห้งจิบซะหน่อย สดชื่นสดชื่นนะฮะ แต่ก็ต้องระวังครับเขื่อนจะแตกนะฮะ นี่แหละก็แผ่นดินมันจะไหว แตกนะครับแล้วก็ ในมหาสมุทรนะครับประเทศที่ติดมหาสมุทรนะ ก็มีครับเยอะมากตั้งแต่ญี่ปุ่นไปนะทั้งซีกนี้ก็ญี่ปุ่นนะครับด้วยก็มี ชิลีอะไรโอ้เยอะ ไปดูเอาแล้วก็ในแผนที่นะฮะ เสร็จแล้วจะมีลมพายุใหญ่นะครับพัดทำลายสิ่งของต่างๆนะครับเนี่ยทะเลมันปั่นป่วนนะครับมันจะเกิดลมเพราะอากาศมันร้อนนะฮะ แล้วก็จะมีโรคผิวหนัง ประหลาดประหลาดครับระบาดนะฮะก็เลยต้องระวังกันนะครับนะต้องระวัง ระวังเวลาฝนตกอย่าไปเดินตากฝนนะครับ เพราะฝนมันจะมีเขาเรียกว่ามีกรดอ่ะ ไอ้พวกฝุ่นจิ๋วอ่ะนะสารเคมีที่ลอยอยู่บนท้องฟ้านะฮะ มันก็จะรวมกับฝนตกลงมา กลายเป็นฝนกรดนะครับนะฮะ อันนี้จากอิทธิพลดาวเสาร์นะครับ ตอนนี้มาดูพลูโตพักอ้าว พลูโตพักอีกเนปจูนพักอีก พลูโตนี่เกี่ยวกับโรคเก่าในอดีตครับจะกลับมาระบาด นะครับฉะนั้น ดาวพลูโตนี่ธาตุไฟฮะธาตุไฟในดินนะจะเกิดอัคคีภัยจะมีไฟไหม้นะครับอาคารตึกสูงนะต้องระวังนะครับ จะเกิดไฟชกไฟช็อตอะไรขึ้นมานี่นะฮะ แล้วดาวเนปจูนพักอันนี้เขื่อนกั้นน้ำนะครับจะมีปัญหา จากแผ่นดินไหวนะครับนะฮะ เสร็จแล้วพุธเสิร์ชฝน และน้ำจะขาดแคลน เดือนนี้เดือนสิงหาเนี่ยนะ แล้วก็ดาวศุกร์ เฉพาะธรรมดานี่นะ เดือน9เดือน10 11นี่นะจะต้องเดินนำหน้าดาวอาทิตย์ แต่ตั้งกรกฎามาแล้วครับดาวศุกร์เดินตามหลังดาวอาทิตย์ สองราศีนะครับเดินตามหลังแล้วครับนะ เมื่อเดินอย่างเงี้ยมันวิปริตครับมันไม่ดีฝนจะแรงนะครับ สิงหากันยาตุลาเนี่ยฝนจะแรงหนักเลยครับนะระวังน้ำจะขาดแคลนนะครับ พุธน้ำในมหาสมุทรนะครับมันจะระเหยเป็นน้ำระเหยอ่ะนะ ก็เดินมนอีกเดินพักอีก ศุกร์นี่มันคือไอ้น้ำฮะไอ้น้ำบนท้องฟ้าไอ้น้ำฝนบนอากาศนั่นแหละ ฉะนั้นเมื่อพุธกับศุกร์มันเดินวิปริตนี่นะฮะ อะไรจะเกิดขึ้นครับพืชพันธุ์ธัญญาหาร เนื้อสัตว์บกสัตว์น้ำจะขาดแคลนครับจะมีน้อยนะครับ ก็ทำให้ของแพงนะครับ ฉะนั้นในเดือนสิงหาเนี่ยมันจะปรากฏออกมาเยอะแยะนะครับนะ ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นะครับ ก็มีอย่างนี้ครับ คือถ้าดาวพลูโตนะฮะวิเคราะห์ลึกๆนะฮะ มันเดินวิปริตเนี่ย ดาวพลูโตนี่คุมจิตใต้สำนึกครับ จิตใต้สำนึกก็จะขาดสติครับนะคนก็จะทำอะไรแบบไม่ยั้งคิดอ่ะ แล้วดาวเนปจูนเนี่ยจิตเหนือสำนึกมันวิปริตอีก ผู้คนก็จะไร้จิตสำนึก ไม่มีฮิริโอตัปปะแล้วครับนะ ฉะนั้นต้องระวังครับต้องระวังครับคนบ้าจะอาละวาดเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับนะ คนวิปริตนะครับ
เราแล้วก็เขียนผูกไปด้วยหัว
แล้วดาวอุปทานนะฮะ ดาวพฤหัสนี่นะครับยึดติดมันพัก ฉะนั้นมันจะยึดติดในสิ่งผิดๆนะครับโอ้โห เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ ผมก็มองดูดาวอาทิตย์อยู่ในราศีสิงห์นะฮะ โดนดาว มฤตยูอังคารนะครับ แล้วก็เสาร์พลูโตพฤหัสทำมุม จะ ทำมุมตรีโกณครับถึงกันนะครับในราศีธาตุไฟนะฮะ ฉะนั้นผู้นำหนักครับหนักนะครับนะอาทิตย์หมายถึงผู้นำนะครับหนักครับนะ เสร็จแล้วดาวเนปจูนวินาศ มรณะนะฮะมรณะ ของดาวอาทิตย์วินาศของโลกนะเล็งดาวอาทิตย์ ฉะนั้นระดับผู้นำโลกนี่มีปัญหาแน่นอนเลย นะมีปัญหาแน่นอนนะครับเนี่ย ก็รู้ให้ดูว่าทั้งอุบัติเหตุทั้งอะไรต่างๆความขัดแย้งมันจะเกิดความรุนแรงน่าว่ากันเลยนะ ก็เอามาคุยกันมาเตือนกันนะครับ อย่าเชื่อผม อย่าเชื่อผม สิ่งที่ผมพูดมานะครับมันถูกหรือผิดไม่รู้ละท่านไปเปิดดูได้นะแล้วก็พยากรณ์ได้ทุกเดือนนะครับว่าจะเกิดอย่างนี้ขึ้นมานะครับนะ ที่เราไม่สามารถวิเคราะห์ว่าจะเกิดคนราศีไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ มันไปติดสัญญาอยู่กับนะกับบริษัทเขาสองบริษัทนะครับนะ คือทำให้เข้ามา10 กว่าปีแล้วครับนะ เรื่องพยากรณ์ทาง SMS นะ ก็เลยบอกเอาละเอาที่เราพูดได้ก็มาคุยกันนะครับ เป็นการเตือนแบบภาพกว้างๆแต่ถ้าเราจะแก้ไขได้ไม่ได้ป้องกันได้ไม่ได้ได้ครับได้เลยครับนะ เราก็ต้องนั่งสวดมนต์นะฮะเช้าหนึ่ง จะเอาเช้าหรือเย็นก็ได้นะครับนะเอาเวลาสัก5 นาที10 นาทีนะครับ ทำสมาธินะกำหนดลมหายใจ แล้วก็สวดมนต์นะครับนะแล้วก็แผ่เมตตา จิตมันก็จะสบายจะโปร่งครับนะฮะ ไม่คิดอะไรครับนะ คือถ้าเรายังยึดติดโลภ โกรธหลงริษยาอิจฉาอาฆาตแค้นนะครับนะ ไอ้จิตสิกนี่มันก็ทำงานเต็มที่เลยครับนะ ทำให้คนดีๆเสียคน ฉะนั้นต้องยึดตรงนี้ยึดให้มั่น ยึดให้มั่นเลยครับอย่าไปใส่ใจ เศรษฐกิจจะไม่ดีโอ้โหอย่ายุ่งอย่าแย่อย่าไปกังวลนะครับนะ ทุกอย่างมันมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนสายน้ำแล้วครับเวลาน้ำมันพัดผ่านมาใช่ไหม มันก็ไปแล้วมันก็ไม่ไหลกลับมาแล้วครับนะแต่เราก็อย่าไปทำอะไรสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในสิ่งที่ไม่ดี ต้องรู้จักครับ รู้จักคิด รู้จักก็ได้เอาประมาณว่าอันนี้มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะแล้วเราจะไปยุ่งกับมันทำไมอย่างน้ำมาแรงเนี่ยเราก็ไม่ไปเล่นน้ำดิ เราก็ถอยขึ้นที่ดอนดีไหมเรื่องอะไรจะให้น้ำมาท่วมเราอ่ะ ถูกป่ะ กิเลสมันมาเมื่อมันก็ถอย โลภมากเนี่ยโหรวยเยอะไหม ก็เป็นข่าวรอกันอยู่เรื่อยให้เปล่าแชร์มันไม่จบสิ้นเพราะอะไรเพราะความโลภอ่ะ ได้ดอกเยอะมันมีที่ไหน มันเป็นไปไม่ได้หรอกทำธุรกิจอะไรมันโอ้โหให้กำไรอย่างนั้น ไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยเพราะอะไรความโลภ พอความโลภเข้าไปจับจิตมันก็ไม่สนใจใครแล้วใครเตือนก็ไม่ฟัง มีเท่าไหร่ก็ทุ่มเข้าไปหวังรวยมันไม่ใช่ แล้วก็มีข่าวกันอยู่เรื่อยนะฮะทีละ100 ล้าน10 ล้านพันล้านเนี่ย ติดคุกไปก็เยอะแล้วนะครับเนี่ยก็ยังไม่เข็ดนะ ผมก็เตือนเสมอนะ คืออะไรถ้ามันจะได้มันมาเองแหละ นะอดีตชาติที่เราทำบุญไว้เยอะชาตินี้เราก็ทำบุญไว้เยอะมากกว่าทำบาปแล้วครับ คือเราหนักไปทางกุศลมากกว่าอกุศลนะครับมันก็ช่วยเราอะ คุ้มครองเราครับเชื่อผมเถอะ นะครับ ผมพยายามจะเอา ศาสนาเนี่ยนะฮะ ออกจากเคหะหมายถึงออกจากบ้านนี่แหละ ไปตามโน่นเลยครับไปตาม YouTube ไปตามอากาศนี่นะฮะ แล้วท่านสามารถเปิดดูได้เรื่อยๆผมกำลังจะทำอยู่นะ แต่ต้องทำให้มันแลดูดีอ่ะนะให้มันพิสูจน์ได้ ว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ ไอน์สไตน์ก็ยอมรับแล้วเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ มันมีอะไรเยอะแยะครับในแก่นต่างๆนะฮะแต่เราเข้าไม่ถึง ต้องใช้เวลาครับผมใช้เวลา20 ปีนะครับ กว่าจะถอดรหัสเนี่ย ฮิลิโอเนี่ยปัญจสมุบาทนี่นะสมุบาทนี่นะแล้วก็ คำสอนในพระไตรปิฎกเนี่ยเยอะ อ่านแล้วไม่เข้าใจอย่างนี้ดีกว่าพูดอ่านแล้วไม่เข้าใจเพราะไม่มีคนสอน แต่ก็อาศัยอ่านหลายๆเล่มหลายๆอย่างก็นะฮะแล้วคอยฟังคนอื่นเขาพูดบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เอามาค่อยๆปรับปรุงแล้วเอามาแก้อ๋อตรงนี้ครับพอนึกออกได้ก็ย้อนกลับไปใหม่โอ้โหพอไปย้อนด้วยอะไรมันแตกฉานหมดเลยครับนะ ถึงบอกอะไรก็แล้วแต่ครับ อวิชชานี่คือความไม่รู้แต่ถ้าเราเรียนเราศึกษามันก็รู้ก็ขับไปอวิชชามันออกไป อวิชชาคืออะไรครับกิเลสตัณหา กามราคะนี่แหละอย่าไปยุ่งมันนะ เอาเช้าวันนี้ก็สวัสดีครับคุณจุ๊บคุณทิติพันธ์คุณดำริ คุณทวินคุณสมหมายคุณดาริตาคุณจิรชัย คุณนิธินันท์นะครับนะ แล้วก็คุณภาวีบอกสวัสดีค่ะอาจารย์ แย่หมดแล้วค่ะ ตอนนี้คนตกงานเพียบในหมู่บ้าน ครับก็ต้องพยายามแก้สิครับว่าเราจะแก้ยังไง คือประหยัดกินประหยัดใช้แล้วก็ทำอะไรที่มันดีๆเขาก็คิดนะอย่าเชื่อคุณภาวีนะฮะ ถ้ามีความรู้ก็แนะนำเข้าไปนะ คุณแบ็คพิษบอกว่าวันนี้ สีไฟเปลี่ยนไปนะครับใช่วันนี้ใช้สีอะไรสีส้มสีส้ม หน้าจะได้นวลๆเลยครับนะ คุณยาดา สวัสดีค่ะอาจารย์ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณครับ อาจารย์ให้ความรู้มีประโยชน์ในการดำเนินชีวิต มากเลยค่ะครับก็พยายามค่อยๆวันละนิดครับอย่าให้เยอะเยอะแล้วบางคนไม่จำ คุณอนัญญาคุณโอเคโอเด
โอเดครับ
คุณโอเดคุณทอดคุณนฤมลนะครับเอาสวัสดีมานะครับก็ ขอบคุณนะครับนะ คือจริงๆนะความรู้เนี่ยมัน มากมายกว้างขวางยิ่งกว่ามหาสมุทรครับนะ เรียนไม่จบผมนี่เรียนไม่รู้หมดไม่หมดตอนนี้ผมยังเรียนแค่ได้ในลำคลองนะยังไม่ถึงแม่น้ำนะ <laughs> ยังไม่ออกแม่น้ำเจ้าพระยายังไม่มีมหาสมุทร
คุณณัฐรดา สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
น้ำผึ้งหยดเดียวจริงๆค่ะ
ครับ
เดือนหน้าโควิดรอบสองมาแรงแน่ๆค่ะ
ครับ
ยอดคนตายเพิ่มแน่
ครับ
ภัยธรรมชาติก็มาเรียงกันเลย
ครับ
คุณเอมเมอร์ พฤหัสพักประยุทธ์ตายไปซะได้ก็ดี
<laughs> อย่าไปแช่งเขาบาปบาปครับ
คุณรัตดาวัน สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณวิภพ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณ VRE สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณณภัทร สวัสดีครับอาจารย์เก่งกาจ
ครับ
คุณนิพนธ์ สวัสดีครับท่านโหราจารย์อาวุโส
ครับ
ปรากฏการณ์เริ่มมีมา พวกที่คิดว่าไปบนบานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยแก้ไข
ครับ
ตามความต้องการของตน ออกฤทธิ์ให้เห็นว่าไม่ใช่กิจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
จะทำได้ เมื่อเบื้องบนลิขิต คุณดาริน สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ปลอดจากโรคภัยทุกประการค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณวิสรุต คิดไว้ว่ามาแต่ตัวแล้ว เราจะเอาอะไรไปนอกจากอริยทรัพย์
ครับ
คุณไตรสิทธิ์ สวัสดีครับอาจารย์เก่งกาจ
ครับ
คุณนรสิงห์ รอบสองโควิดมาไหมครับ
แน่นอน
เมืองไทยขอให้อาจารย์มีความสุขครับ
ครับ
คุณสาริสา
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณวิสรุตพระพุทธเจ้าทรงเฉลยไว้หมดแล้วแต่ไม่ค่อยมีใครสนใจ
ครับ ครับ
คุณบุญสืบ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ขอให้อาจารย์และแอดมินมีสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับ
คุณเอมเมอร์ ถ้าทำไม่อยู่ในตำแหน่งแล้ว สงครามโลกจะมีโอกาสเกิดน้อยลงไหมครับ
เกิดแน่นอนครับเกิดแน่นอนก็ที่ผมบอกไว้นะอีก8 ปีใหญ่ครับตอนนี้มันมีเล็กๆไปก่อนครับ
คุณ ปิ่นทิพย์
ครับ
สักครู่
ครับ
คุณปิ่นทิพย์ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
ติดตามตลอดค่ะ
ขอบคุณครับ คือจริงๆเนี่ยนะอวิชชาคือความไม่รู้นะ แต่ถ้าเรารู้ถ้าเรา ก็ระงับมันได้ครับนะ ไม่ให้เจตสิกเนี่ย ความโลภกิเลสตัณหาเนี่ยมันมาครอบงำเรามาบัญชาการเราแล้วครับนะ เราต้องเป็นตัวของเราอะนะ เอาพุทธะนี่แหละเข้ามาเป็นตัว สะกดนะครับจะช่วยได้เยอะเลยนะ เอาละวันนี้ก็ พยากรณ์ล่วงหน้าไว้แล้วนะก็ไปเตรียมแก้ไขป้องกันซะนะอย่าไปตกใจอย่าไปกลัวนะฮะ ให้รู้เพื่อป้องกันครับอย่ารู้เพื่อกลัวนะฮะ ครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย ไร้โรคาพยาธิเบียดเบียนนะครับสวัสดีครับ